ปกป้องการลงทุนของตัวเอง ถ้าคุณกำลังมองหาคำแนะนำเกี่ยวกับการลงทุน หรือถ้าคุณกังวลเกี่ยวกับหุ้นหรือพันธบัตรที่ถืออยู่ พูดกับตัวเองเบาๆว่า ปัญญาอันไร้สิ้นสุด จัดการและดูแลทุกการลงทุนของฉันอยู่ และทุกอย่างที่ฉันลงทุนจะงอกเงย พูดกับตัวเองเช่นนี้บ่อยๆ และคุณจะพบว่าลงทุนได้ฉลาดขึ้น ที่สำคัญคุณจะได้รับการปกป้องจากการขาดทุน และจะมีบางอย่างเตือนให้คุณขายก่อนที่คุณจะขาดทุน ของฟรีไม่มีในโลกในห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ จะมีการจ้างนักสืบมาคอยสอดส่องไม่ให้คนมาขโมยของ นักสืบพวกนี้จับคนที่พยายามได้รับบางอย่างโดยไม่ยอมเสียบางอย่างได้วันละหลายคน คนเหล่านี้มีชีวิตในกระแสของความขาดแคลน คนที่เสียหายจากการลักขโมยของพวกเขามากที่สุดไม่ใช่ใคร แต่เป็นตัวพวกเขาเอง เพราะพวกเขาขโมยความสงบ ศรัทธา ความซื่อสัตย์ ความดี และความมั่นใจไปจากตัวเอง นอกจากนั้นพวกเขายังดึงดูดความสูญเสียทั้งมวล อย่างสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง สูญเสียสถานะทางสังคม สูญเสียศักดิ์ศรี และสูญเสียความสงบทางใจ คนเหล่านี้ขาดศรัทธาในคลังสมบัติอันไร้ที่สิ้นสุดที่อยู่ในตัวพวกเขา และไม่เข้าใจว่าจิตทำงานอย่างไร ถ้าเพียงพวกเขารู้วิธีใช้พลังของจิตใต้สำนึก ทุกอย่างจะเกิดขึ้นในทางตรงกันข้ามสำหรับพวกเขา แหล่งรายได้ที่ไม่มีวันหมด การยอมรับพลังของจิตใต้สำนึก และพลังของความคิด หรือภาพที่ก่อตัวขึ้นในจิต คือหนทางสู่การมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ มีอิสรภาพ และมีความเหลือเฟือ ยอมรับชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ในจิตของคุณเสียตั้งแต่วันนี้ การยอมรับและคาดหวังความมั่งคั่งในจิตของคุณ มีวิธีการแสดงออกของมันที่ชัดเจนและแน่นอน ขอเพียงคุณอยู่ในกระแสของความอุดมสมบูรณ์ ทุกอย่างที่จำเป็นต่อการมีชีวิตอุดมสมบูรณ์จะปรากฏตัวตรงหน้าคุณ ให้ประโยคต่อไปนี้เป็นการ affirmation รายวันของคุณ เขียนประโยคต่อไปนี้ลงไปบนหัวใจ ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับความร่ำรวยอันไร้ขีดจำกัดของจิตใต้สำนึกของฉัน ฉันมีสิทธิที่จะร่ำรวย มีความสุขและประสบความสำเร็จ เงินไหลเวียนเข้าออกจากชีวิตของฉันได้อย่างอิสระมากมาย และไม่มีที่สิ้นสุด ฉันมีสติรับรู้คุณค่าที่แท้จริงของตัวเองเสมอและตลอดไป ฉันใช้ศักยภาพของฉันอย่างอิสระ และได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าอย่างมาก ทุกอย่างวิเศษมากจริงๆ